มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังซ้อมเปียโน เธอคนนั้นชื่อว่าลิน แต่บทเพลงที่ครูให้มามันยากมากจริงๆ ต้องใช้ความสามารถในการซ้อมมากๆ
ทำไมแบบฝึกหัดมันยากจังวะ
หลังจากที่เธอบ่นว่าทำไมแบบฝึกหัดมันยากจัง เธอเลยเลือกที่จะซ้อมต่อ และไม่หยุดซ้อม เพื่อที่เธอจะสู้ต่อไป และไม่ท้อถอย และเธอก็ได้หยุดซ้อมสักพัก และก็เดินวนไปวนมาตรงเปียโนของเธอ เพื่อที่จะคิดต่อว่าควรจะทำไงดีหาอะไรผ่อนคลายไหม และเธอได้เจอสมุดวาดรูป และเธอก็ได้หยิบสมุดขึ้นมา แล้วนั่งวาดรูปคลายเครียด แต่เธอก็นั่งวาดรูปอยู่นาน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เธอจะวาดเสร็จสักที วนแล้ววนเล่า เธอก็ยังวาดรูปไม่เสร็จ จนวาดเสร็จ และเธอก็ได้ซ้อมเปียโนต่ออย่างไม่หยุดหย่อน จนกว่าเธอจะเล่นเพลงนี้ได้
เบื่อว่ะทำไมเล่นไม่ได้สักที น่าเบื่อจริงๆ
ถึงแม้ลินจะบ่นก็ตาม แต่เธอก็ไม่หยุดซ้อม จนกว่าเธอจะเล่นได้
ยากมาก ตอนที่สองไปไม่รอดแล้ว
ถึงบทเพลงนี้จะยากกว่าที่เธอเคยซ้อม เธอก็เลือกที่จะซ้อมต่อและไม่เคยท้อ
ทำไมครูต้องให้เล่นเพลงนี้ด้วยเนี่ย ยากจริงๆเลย อีกสักรอบแล้วกัน เด็กข้างบ้านก็เสียงดังเกิน ไม่มีสมาธิซ้อมเลย
การที่เธอขยันซ้อม นั่นหมายความว่าเธอจะไม่หยุดมัน และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไป และเธอก็เริ่มเล่นคล่องขึ้น
งั้นคืนนี้ซ้อมแค่นี้ก่อนแล้วกัน
และไม่ค่อยสะดุด อาจจะมีเล่นผิดบ้าง เมื่อ3 วันผ่านไป เธอก็เล่นได้
เล่นได้สักทีอาจจะมีเล่นผิดๆก็ตาม ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ใครที่กำลังฝึกเล่นหรือกำลังที่จะเริ่มเล่นดนตรี ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ ฝึกเล่นดนตรีแล้วยังเล่นไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อไปนะคะทุกคน พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ กันออก 3 4 ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ใครที่กำลังฝึกเล่น หรือกำลังเริ่มเล่นดนตรี ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีค่ะ สำหรับคนที่เล่นดนตรีแล้วท้อขอให้ทุกคนฝึกต่อไปนะคะ